สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพอกับลุงคำคนไกลบ้านแล้วครับผม วันนี้ลุงคำก็มีเมนูนำเสนอแล้วครับ วันนี้ลุงคำก็ได้ ผักกาดนะครับผมผักกาดปั่นผักกาดหัวครับนี่ครับ วันนี้ลุงคำก็จะมา แกงนะครับผม บางทีแกงตัวนี้ บางคนก็ชอบบางคนบางคนก็ไม่ชอบนะครับผมนี่ครับ บางคนก็ว่าขมนะครับ วันนี้ลุงคำจะลองมาแกงพอครับผม แกงใส่ จิ้นงัวนี่ครับผมนี่ครับ ครับ จิ้นติดมันนี่ครับผม มันน่าจะเป็นเนื้อเนื้ออกครับผม ห้องอย่างไร ติดมันด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่ ผักชีลาวด้วยนะครับผมนะครับ ไข่เป็นกล่องนี่นะครับผมที่นี่ครับเอาห่อเป็นกล่องกล่องนะครับ จุดนี้ลุงคำจะใส่มะแขวนด้วยนะครับผม เอาใบมะกรูดด้วยครับแก้คาวนี่ครับตัวนี้ครับ เครื่องปรุงก็บ่มีอย่างนะครับผมมีข่าจะไคร้เหี่ย ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดง แล้วก็ไอ้ อย่างนั้นนี่กะปิครับผมพริกแห้งเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเอาไปพอเครื่องนะครับผม นี่ครับผมเครื่องให้มีนี่ครับ มีพริกแห้งนะครับผมกะปิ มะแขวนครับผม หอมแดง แล้วมี ข่าครับผม กระเทียมครับ จะไคร้ครับผม ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวเราจะมาตำกันนะครับผมเครื่องตรงนี้ครับผม ใบมะกรูดที่เรามาตำนะครับ นี่เราก็จะตำใส่มันกันนะครับผมมะแขวนนี้ครับ มาครับผมเริ่มตำเลยครับ อย่างเราใส่อันนี้ก่อนครับผม จะไคร้ก่อนครับ ใส่เกลือไปเลยนะครับผม เพื่อมันกระเด็นนะครับ ใส่ข่าลงไปเลยครับ นี่ครับผมข่าจะไคร้แล้วแล้วครับ ใส่พริกแห้งไปเลยครับผม เลยเลย นี่ครับผมพริกเหลืองแล้วครับ ใส่หอมนะครับใส่กระเทียมนี่ครับผมใส่ลงไป หอมแดงด้วยครับผมใส่ลงไปเลยครับ ก้อยตำนะครับผมกระเด็นครับ ตำให้แล้วนะครับ เดี๋ยวกะปิใส่มะรุนนะครับผม ได้แล้วครับผมแล้วแล้วครับ เดี๋ยวใส่กะปิแล้วครับผม นี่ครับผมกะปิครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ตำเสร็จแล้วเราจะควัดออกนะครับผม ควัดแล้วเราจะมาตำนี่ครับแขวนนี่ครับผม เอาแล้วครับผมนี่ครับแล้วแล้วครับเดี๋ยวมาควัดออกครับผม เดี๋ยวมาตำอ่าเม็ดนี่ก็ มาแขวนครับผมนี่ครับ นี่ครับผมมาตำนะครับ เราต้องใส่น้ำลงไปนะครับผม สักหนึ่งช้อนชานะครับ มันหอมแล้วครับผมเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวมาแกงเลยครับเอามาใส่ผักก่อนครับผม มาครับผมใส่ผักนี่นะครับ แจ่น้ำมันตัวนะครับ แจ่น้ำหมดครับผม ครับแจ่น้ำมันตื่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาซอยมา หั่นครับผม มาซอยผักกาดนะครับผม นี่ครับ มาครับผมเอามาซอยจิ้นกันต่อเลยครับ จิ้นงัวนะครับ จิ้นติดมันนะครับผมนี่ครับ มันน่าจะเป็นเนื้อมะพร้าวหรอครับนี่ครับ มาครับผมมาเริ่มแกงกันเลยครับเดี๋ยวสูตรนี้ลุงคำจะบอกคั่วนะครับผม ถ้าคั่วแล้วมันมันนักครับผม จะ สะดุ้งน้ำพริกไปได้ครับผม จะใส่น้ำมันครับ นี่นะครับผม เปิดไฟเลยครับ เอาจานมันเนื้อนี่ใส่นะครับผม จะดุ้งกับน้ำมันนะครับ เริ่มหอมแล้วครับผม ห่อใส่ไปเลยครับ สูตรนี้มันใส่น้ำมันนะครับผม การน้ำมันเนื้อนี่ก็เปลือกแล้วครับ นี่ครับ พอมาหอมเนื้อตีครับก็ใส่น้ำซุปเลยครับผม นี่ครับผมหน้าตาประมาณนี้ครับ จิ้นฮดตัวแล้วครับผม พริกแกงเขาก็หอมแล้วครับตอนนี้เราใส่น้ำซุปได้ครับผม ต้มมันจีนเปื่อยครับใส่ผักหมูนะครับผม จีนหมอกเกี๊ยวได้นะครับผม เนื้อจีนนี่มันเหมือนกันครับผมข้าวข้าวก็เหนียวข้าวก็เหนียวครับ ซุปไปเลยครับผม นี่เขาก็จะใส่น้ำครกเลยครับผม โอเคเปิดไฟเลยครับผมเร่งไฟหน่อยครับ หม้อมันค่อยตรงครับผมมันห่อนมือ นี่ครับน้ำครกทุกที่นะครับผมมีเม็ดแควนลอยเลยครับผมนี่ครับใส่น้ำซุปไปเลยครับ นี่ครับ ต้มให้จืดมันเปื่อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวใกล้จะออกแล้วใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับผม ใบมะกรูดใส่ตอนสุดท้ายนะครับ หรือว่าจะคั่วด้วยจีนก็ได้ตะกี้ก็ได้ผมคั่วคั่วด้วยจีนตะกี้นะครับ รอมเดือดครับผมเร่งไฟหน่อยอ่ะ มาครับผม นี่ครับพอมันเดือดแล้วมาปรุงเครื่องเลยครับผม เครื่องปรุงผมมีอย่างนะครับผม คนอผงครับ นี่ครับผม หนึ่งช้อนชา ชูรสให้หนึ่งช้อนชาครับผม ไปครับ น้ำปลาครับผมน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ ไปครับผม ใส่เกลือแฮมกึ่งช้อนชาครับผม ตะกี้เขาใส่กะปิกับ อ่าเกลือไปแล้วครับผม ใส่แฮมหน่อยครับ ตามใจชอบครับผมรสชาติ นะครับ เดี๋ยวรอมันจิ้มมันได้ตีเขาขอเอาผักใส่ครับผม เอาผักกาดทางใส่ครับผม ต้องคอยดูคอยเช็คดูนะครับผมว่ามันเปื่อยหรือยัง ถ้ามันเปื่อยเขาเอาใส่ผักได้เลยครับผมนี่ครับพอนะครับเนี่ย ผมคิดว่ายังไม่ได้นะครับ เวลาสิบนาทีครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องน้ำพอครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับผมตอนนี้เราจะได้ใส่ผักกาดแล้วครับ นี่ครับผักกาดหวานเรานะครับนี่ได้ใส่แล้วครับ จิ้มได้แล้วครับผมเปื่อยแล้วครับโอ้ย หล่นหล่นหล่น ลงไป นี่ครับ ก็ใส่ลงไปนะครับผม เดี๋ยวก็ยุบครับผม นี่ครับ กลมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะฝืนได้ครับ นี่ครับ กำเดียวก็ยอบแล้วครับนี่ โอ้ย โดดไปไหนหา กดด้วยนะครับ ฟืดขึ้นมาครับ สุดท้ายเขาจะใส่นี่นะครับผม สุดท้ายจะใส่ผักชีลาวกับใบมะกรูดนี่นะครับผม สองอันนี้ครับ เรามันยุบข้างในก่อน เริ่มยุบแล้วครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับผมนี่ครับ ใส่มะกรูดลงไปกวนลงไป ใส่กำกับใส่ได้แล้วครับผักชีลาว ผักชีลาว ผักชีไทยเรา ชีลาวใส่ได้เลยครับผม โอเคครับผม จากนั้นเสร็จพิธีครับผมคนๆก็ได้แล้วครับผม ลองไปทำดูครับผม อาหารเมืองเมืองครับ ท่านใดมีความรู้สึกว่าคลิปนี้เปิงใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงคำครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันวาเลนไทน์ก็ผ่านไปแล้วครับ ความฮักคนเราจะฮักกันก็ฮักกันทุกวันนะครับผม นี่ครับผมได้แล้วครับผมปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวมาจิ้มพอนะครับผม นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับผม นี่ครับ มาครับผมเรามาจิ้มพอครับผมนี่ครับ แกงผักกาดตะกี้นะครับผมนี่ครับ เป็นเนื้อสามชั้นนะครับผมนี่ครับ น่าจะเป็นเนื้อหน้าอกนะครับผมส่วนอ่าส่วนที่ เรียกว่าเนื้อหมูเป้าครับผมนะครับ นะครับลองจิ้มพอเลยครับผม นะครับ จิ้มพอเลยนี่ครับ นี่นะครับผม อ่อนครับ อืม ตั้งแต่อยู่บ้านเฮาครับผม มองเรียกว่าฝรั่งมันอยู่บ้านเฮาครับผมได้กินพิซซ่า ได้กิน เค เอฟ ซี ได้กินโดนัทครับผม ปอๆกันนะครับ เฮาก็เป็นคนเมืองครับผม เอาได้กินก็เข้าเมืองกับเหมือนกับเติมอาหารบ้านเฮาครับผมมาอยู่บ้านเฮาครับ นี่ครับผม นะครับ ก็สุดยอดของเฮาแล้วครับผมได้กินแกงผักกาดนะครับที่เมืองนอกนะครับ ครับ ข้อหนึ่งเลยครับ อร่อยครับ คนอยู่บ้านเฮาอาจจะว่ามันล้ำครับไก่ จะอยู่เพื่อนบางเขียมครับราคาก็แพงด้วย จะได้จะได้กับลุงคำขอจบคลิปก่อนนะครับผม คลิปหน้าปากันใหม่ครับผม คลิปนี้ลุงคำก็ จะขอจบคลิปเพียงตัวนี้ก่อนนะครับผม ถ้ามีอย่างผิดพลาดก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับผมกำอู้กำจากำใดมันบ่บ่ตรงบ่ซื่อกับ ที่ภาพครับ ก็คอมเมนต์กันมานะครับผม คลิปนี้ลุงคำก็ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าปากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ